สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบอลบอล ออนทัวร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนทานกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อทุเรียนนะคะนี่นะคะ เนื้อทุเรียน1 กิโลนะคะ ยังไม่ได้แกะเม็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะ เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ อันนี้นะคะ แช่ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวใช้ประมาณ2ถ้วยนี้นะคะ เพราะว่าเราทำทานแค่ในบ้านนะคะ2ถ้วยตวงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเม็ดทุเรียนออกกันนะคะ ทุเรียนแก่นะคะนี่นะคะ ดูเม็ด นี่นะคะ เนื้อทุเรียนแกะเอาเม็ดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบเนื้อทุเรียนเละนะคะ เราก็ทำให้แตกๆแค่เป็นพอดีคำก็ได้นะคะ เสร็จแค่นี้เดี๋ยวเราก็เอาทัพพีมาบดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ เราเปลี่ยนทุเรียนมาใส่หม้อนะคะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการใส่ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็มีนี่นะคะ กะทินะคะ กล่องใหญ่ แล้วก็นี่น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ เอาไว้ผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กะทิกับน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลเราจะใส่แค่ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ครึ่งของครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าทุเรียนหวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนชอบหวานก็สามารถเติมได้อีกค่ะ อันนี้เป็นกะทินะคะ เราก็เขย่าก่อนนะคะ เป็นกะทิกล่องค่ะ ใช้กล่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าที่เหลือเราก็จะเอาไปทำข้าวเหนียวมูนนะคะ กะทิใส่สักครึ่งนึงนะคะ ถ้าเราชอบมันเราก็ใส่เยอะนะคะ เพราะที่เหลือเราก็จะเอาไปทำข้าวเหนียวมูนอีกทีนึงนะคะ แล้วก็คนก่อนนะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมตามใจชอบนะคะ เพราะว่า แล้วแต่แต่ละคนที่ชอบข้นหรือว่าไม่ข้นนะคะ เติมทีละหน่อยนะคะ เติมน้ำประมาณครึ่งขวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า น้ำทุเรียนเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ น้ำทุเรียนจะประมาณนี้นะคะ พอดีนะคะ ไม่ข้นเกินไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ถ้าใครชอบมันหรือว่าชอบหวานก็สามารถเติมได้อีกนะคะ ต่อไปเราจะนำน้ำกะทิทุเรียนไปตั้งไฟนะคะ น้ำกะทิทุเรียนตั้งไฟกลางนะคะ ถ้าน้ำทุเรียนร้อนแล้วสีจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ พอน้ำทุเรียนเริ่มร้อนแล้วเราก็ยกออกจากเตาได้เลยนะคะ น้ำกะทิทุเรียนถ้าเราเอาขึ้นมาตั้งไฟแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้กินได้นานนะคะ แต่ถ้าเป็นกะทิสดนะคะ ถ้าเราไม่ตั้งไฟแบบนี้ ก็จะ ทำให้เสียไวนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำกะทิทุเรียนนะคะ สีก็จะออกเข้มกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามารอข้าวเหนียวมูนกันนะคะ ตอนนี้เราได้ข้าวเหนียวมูนกับน้ำกะทิทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ ทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ นี่นะคะ
โอ้ลายแล้วนี่
นี่
โอ้โหมากินทุเรียนแล้วไม่ใช่กินข้าวแล้ว
เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียว ทุเรียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
ข้าวเหนียวหน้าทุเรียน
เดี๋ยวให้พี่เบาถินชิมนะคะ ถือ
ปลาทุเรียนล้วนๆเลย มันก็แซ่บนะครับ ข้าวเหนียวกอขอใหม่อย่างดีนะครับเด้อถ้าเป็นภาคเหนือก็เป็นข้าวเหนียวอันนี้เขี้ยวงูเลยแซ่บนะครับ ครับ แซ่บอร่อยลำแต้ลำว่านะครับผม
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ